จาประเทศอิรานประบเทศอิหรนครับรโมเซนคอดาลิวานวัย29ปีสูง180เซนติเมตรอยู่ในทีมงานของ K อเควนมวยไทยยิมโคดานีวานาวาน,นักสู้จากปากน้ำโพครับนครสวรรค์แม่รูปร่างหน่วยการดีทีเดียวครับเดี๋ยวตามไปดูครับดูอาวุธของนพร,รัตน์ดีเซลมวยไทยดีเซลมวยไทย น้ำหนักตัวเท่ากัน77กิโลกรัมอ่ะมาดูครับคู่นี้ใครจะมูนใครจะลงเปกล่างครับอ่าๆโดนตบซ้ายโดนตบซ้ายจ้มขวาโอ้ยโอ้ยหววเข้ากลางหลังครับลอยเป็นกบเลยครับแสบโดนครับโอ้สร้างความมั่นใจกับโมเซนนลวครับ้าลื่นล้มบ้างครับโมเซนอ่ะจ่อไปครับบริเวณ ขาหน้าครับโอ้โหเจอบัตรไปมือกันครับโมเซนรอจังหวะเลยครับต่างคนต่างรอครับเอาโมเซนเข้ามาก่อนอ้หูแทงเข่าครับไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับโอ้โหอะไรกันนี่โดนอะไรครับแม่เหมือนจะโดนลิซปีหรือเปล่าครับจุกครับโอ้ยดูสิครับแม่ป๊อกนี่ครับโอ้โหนี่ ต้นเกมครับช็อตนี้ต้นเกมผู้นี้ครับโดนกับลางหลังแม่ไม่มีเชือกนี่เพิ่เกระเด็นหลุดครับแล้วดักแทงกําลังดีแล้วนะครับหลังจากโดนนับแต่ว่าดูครับโอ้ยแข้งซ้ายน้าครับจะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับโอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าใจโครงซี่สุดท้ายม้วนจุกนี่ครับโอ้โหนี่ ต้นเกมครับช็อตนี้ต้นเกมพวกนี้ครับโดนกรกลังหลังแม่ไม่มีเชือกนี่เพิ่เปกระเด็นหลุดครับแล้วดักแทงกําลังดีแล้วนะครับหลังจากโดนนับแต่ว่าดูครับโอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับจะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับโอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าใจโครงสี่สุดท้ายมวนจุกแต่ว่าดูครับโอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับ จะต่อยขวาครับแข้งม okay so oh okay. oh ันถึงก่อนครับโอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าใช้ใจโครงซี่สุดท้ายคอพับเลยครับเข้าใช้ใจโครงซี่สุดท้ายมวนจุกแต่ว่าดูครับโอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับจะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับโอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าใช้โครงซี่สุดท้าย ของโมเซนคอร์ดลิวานครับ <Water. S 1> นับนพรด,ดีเซลมืยไทยไปได้ในยกแรก